แมทช์กางเกงตัวโปรดจาก Shopee หนึ่งใส่เสื้อสายเดี่ยวข้างในแล้วก็เสื้อกั๊กข้างนอก สองใส่เสื้อแขนกุดแล้วก็ใส่เสื้อคลุม สามใส่เสื้อ